โอเคครับผมวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ Johnny X ครับผม มา เกมนี้เขาเรียกว่าเกมในตำนานนะ ยังโหดเกมนี้ ยังหัวกันโหลกอยู่เลย <laughs> มาเว้ย มาเว้ย โอ้โหเจ็บก่อนเลย เออแหก แหกไปอีกหนึ่ง ถอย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 ลงลงลงขึ้นมาแหกไปอีกหนึ่ง หลบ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  วางระเบิดไปแล้ววางระเบิดไปแล้วเพื่อน แหกไปอีกหนึ่ง เพื่อน เอามา เพื่อน เอาไปไรวะ อ๋อ มันมาสั่นทับเรามันมาสั่นทับเรา อืม อืม ดูก่อน ดูสถานการณ์ก่อน ชัยโย ได้ปืนจากใครไม่รู้ตอนนี้ โอ้เอ้าแค่ลองปืน โอ้โหโดนยิงเลย แค่ลองปืนก็ไม่ได้ทุกคน วางระเบิดไปแล้วโอ้ขึ้นมาข้างบน เตอร์หมดเลยจอนนี้ตอนนี้จอนเตอร์หมดเลย เพื่อนเป็นอะไรวะ เตอร์หมดเลย เตอร์หมดเลย เออ
Bomb has been planted.
โอเค ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
Okay, let's go.
สาม สี่ห้าโอ้โห โอ้โหอะไรนะ มันเล่นสไนนะโอ้โหดูดิ ดูมันเล่นสไนดิ ผมว่ามันก็เหลือร้ายนะเนี่ย ร้อยมันมาวางระเบิดดีกว่า ผมว่ามันน่าจะมาวางที่เดิม นี่ได้ เอา เอ๊ะ มีการยิงกันเกิดขึ้น ตอนนี้ไงตอนนี้ โอ้ยมันจะบอก โอ้ โคตรแรงเลยว่ะ
Bomb has been planted.
เออ โอ้โหมัน เหลือร้าย
Red team win.
โอ้แพ้เลย ไอ้เริ่มแล้วเว้ยเริ่มแล้วเว้ยเริ่มแล้ว ด่านใหม่ด่านใหม่ทุกคน ด่านใหม่ มาดิ ขอแก้มือหน่อยเว้ยสามสองหนึ่ง ไป
All right, let's move out.
ไปไปแล้วเพื่อนผมโดนแล้วเพื่อนผมโดนแล้ว
Fire in the hole!
เฮียโดนระเบิดตัวเอง กูเอ อ
Bomb has been planted.
จอนเอ้ยจอน ได้ปะได้ปะได้ปะได้แล้วเพื่อนได้แล้ว
Bomb defused.
ชนะโอ้โหเป็นเพ่อทีมผมเนี่ย
Success.
โอ้ยชนะแล้วเว้ย Let's go เพื่อน Let's go ไปกันเลย เสร็จแล้วล่ะ เอ้ยแต่กับทีมเราก็ชนะว่ะ เออ
Mission success.
ทีมเราก็ชนะว่ะ บอกแล้วมีจอนมันมันมันยืนยงอย่างนี้แหละ ไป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  เหมือนตัวนี้จะแบกแบก ไปสองดีกว่าหนึ่งเพื่อน เพื่อน
Bomb has been planted.
เพื่อนมา โอเคไม่ใช่ฐานนี้แน่นอน ไปฐาน A ไปฐาน A ฐาน A เพื่อนฐาน A ไหนไหน ฐาน A ตอนนี้ผมกำลังตามเพื่อนไปนะอ้าว เพื่อนผมอยู่ไหนวะ
Bomb defused.
<laughs> ชนะเว้ยโอ้โหสามสามครั้งรวดแล้วนะ
Mission success.
สามครั้งรวดแล้วนะทุกคน
Okay, let's go.
ไปเก็บฐานบีก่อน ผมแอบอยู่ฐานบีผมแอบอยู่ฐานบี เฮ้ยเราได้ ผมแอบอยู่ฐานบี โอ้โหได้แล้ว แป๊บเดียวเก็บเรียบ
Mission success.
โอ้โหจอนต้องบูแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วอีโร่ต้องบูแล้ว หมายถึงว่าใครเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะ อืม ถ้ามันตามผมมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อือหือ มีสองนี่หว่า โอ้โหปืนเท่เลยทุกคน ไปเอามาจากไหนวะเนี่ย โอ้โห อีกคนนึงอีกคนนึง มีแต่ปืนเท่ๆทั้งนั้นเลยนะ เฮ้ย ตายไปแล้วหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งเพื่อน เราต้องจบเกมนี้ เอาดิ
Bomb has been planted.
ชนะอีกแล้วเหรอ
Bomb defused.
ชนะ
Mission success.
โอ้ห้าศูนย์
Okay, let's go.
ห้าศูนย์ ได้ป่าวะ
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
มาดิ เพื่อนช่วยหน่อย <laughs> ช่วยหน่อย แอบไว้แอบไว้ เขาเรียกว่าซุ่ม <laughs> สเต็ปของคนขี้โกง เสียชื่ออย่าเสียศักดิ์ไว้ โอ้ไม่ได้ ไปดิ
Bomb has been planted.
ขอสักคิวนึงเถอะวะเพื่อน มึงอย่าทิ้งกูดิ วิ่งไวมากอะวิ่งไวมากอะ แล้วเป็นไง แล้วเป็นไงไอ้คนที่บอกว่ารัก
Bomb exploded. Mission failed.
แม่งอยู่ตรงไหนวะ
All right, let's move out.
มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ
Fire in the hole!
รับไปก่อน โอ้ไม่ได้สักคิวเลย อะไรวะ รู้สึกแบบน้อยน้อยใจอะ อะไรวะ ได้หนึ่งคิวแล้ว
Bomb has been planted.
ใช่ปะ ไปเว้ย ก็ตายเลย ผมให้มันชนะได้ไงวะ เหลืออีกสองทีเราชนะ
Okay, let's go. Fire in the hole!
เหลืออีกสองทีเราชนะเอง
Fire in the hole! Fire in the hole!
อืม
Fire in the hole! Fire in the hole!
แปะ <laughs> เจอผมซัดไปสอง เจอผมซัดไปสอง <laughs>
Mission success.
เอาดิมาดิมาดิ ได้สองคิวเลยเว้ย
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
เกมมันเริ่มมันขึ้นแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ด้านล่าง ยังไม่เจอใคร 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 เอาชนะเลยเหรอ
Blue team win.
ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผม บ๊ายบาย เอามือมา ปุ้ง